สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนเพื่อนใน Facebook และกลุ่มต่างๆใน Facebook และ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับสีชมพูหวานนะครับสวยงามนะครับ นะครับสวดทรงสวยงามนะครับธรรมชาตินะครับน้ำหนักก้อนนี้นะครับเดี๋ยวผู้ชมชั่งให้ดูชัดๆนะครับหนักหนักสองโลสี่ขีดนะครับนะครับเท่ากับหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันกะรัตนะครับใหญ่มากนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมถึงหนักเป็นกิโลนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม ผมจะถ่ายขอบขอบให้ดูนะครับเห็นไหมครับนี่ผมไม่ได้ใช้ไฟฉายส่องนะครับเห็นไหมครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับถึงน้ำหนัก สองโลกว่านะครับนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับนะครับส่วนก้อนนี้นะครับมีสัญลักษณ์ที่ดีนะครับเป็นอินนะครับนะครับนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ น้ำหนักนะครับหนึ่งโลหกขีดนะครับก็เท่ากับ แปดพัน กะรัตนะครับและข้อสำคัญนะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสเช่นกันนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมถ่ายกับอากาศนะครับนะครับเรียนท่านผู้ชมชัดเจนนะครับนะครับที่เขาโปร่งใส เช่นนี้นะครับเพราะเขาเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่มีชื่อเสียงก้อนพลอยเนื้อดีที่สุดในโลกคือก้อนใหญ่ๆหนักเป็นกิโล นะครับก็เนื้อพลอยโปร่งใสไม่เหมือนประเทศที่อื่นที่อื่นทั่วโลกยี่สิบประเทศนะครับถ้าหนักขีดนึงขึ้นไปคือห้าร้อยกะรัตก็ไม่โปร่งใสเช่นนี้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่ใหญ่แล้วก็เนื้อพลอยโปร่งใสหาที่ไหนไม่มีเหมือนนะครับไม่มีเหมือนใครและไม่เหมือนและไม่มีใครเหมือนเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับท่านผู้ชมสนใจนะครับเชิญไปเสริมมีตั้งโชว์ไว้ที่บ้านไม่ผิดหวังนะครับเพราะก้อนหนึ่งตั้งได้หลายแบบนะครับนะครับก้อนหนึ่งเท่ากับได้สิบก้อนนะครับเห็นไหมครับ มุมหนึ่งตั้งได้แดงหลายแบบนี่ก็อีกแบบนะครับ นะครับเขามีเขามีสี่มุมก็ได้ถึงสิบสองก้อนนะครับนะครับทั้งสองก้อนนี้นะครับเชิญไปเสริมมีไม่ผิดหวังนะครับสวยงามนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ เบอร์ศัพท์ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเชิญไปเสริมไม่ผิดหวังนะครับเพราะในตำราต่างๆทั่วโลกเขียนถึงระบุถึงสรรพคุณประโยชน์ท่านผู้ใดได้พลอยทับทิมมาครอบครองไม่ว่าก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่จะดึงโชคดึงลาภในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลนะครับยิ่งก้อนใหญ่ๆเช่นนี้ยิ่งดีแล้วข้อสำคัญทั้งสองก้อนนี้นะครับ เป็นพลอยที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตพลังจักรวาลมหาศาลนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้บอกนะครับจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายนะครับนะครับพลังพลังขึ้นแม่เหล็กของก้อนพลอยทับทิมจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายสมบูรณ์แล้วก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายเห็นไหมครับเสริมบารมีและยังช่วยสุขภาพแข็งแรงนะครับเชิญไปตั้งโชว์ไว้ที่บ้านไม่ผิดหวังนะครับรับประกันทั้งสองก้อนนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับและก้อนใหญ่เช่นนี้หาไม่มีแล้วนะครับนะครับเรียนท่านผู้ชมและเรียนผู้ชมท่านผู้ชมที่มาชมวิดีโอก้อนพลอยทับทิม ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้งสองก้อนนี้นะครับอย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่ผิดหวังนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญนะครับใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งถึงสามสิบเจ็ดอย่างนะครับอลังการมากนะครับผมโชคดีนะครับไม่มีที่ไหนในโลกนี้ใน YouTube จะมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกสามสิบเจ็ดรายการนะครับอย่างเช่นนะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเรียนท่านผู้ชมไปถาม Google เขาจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนักถึงสี่โลเจ็ดขีดนะครับนี่คือรองดับต่างๆนะครับแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับใหญ่ที่สุดในโลกก็เช่นกันเมื่อถาม Google เขาจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนักสี่โลครึ่งและรองดับต่างๆร่วมร้อยก้อนนะครับแล้วแล้วก็ข้อสำคัญพระปางต่างๆที่แก่ด้วยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับมีถึงสามสิบห้าองค์อย่างเช่นนะครับ นะครับเจ้าแม่กวนอิมมีมีสี่องค์นะครับพระพุทธมีสี่องค์นะครับพระสังชัยมีหกองค์เลยเฉพาะพระที่เม่นมีถึงสิบแปดองค์แล้วก็แล้วก็หลวงปู่ทวดสององค์นะครับแก่ด้วยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกและไพลินสตาร์และเทพองค์ยืนแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงมาสามสิบห้าองค์นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมรู้ภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นคลายเครียดถ่ายไว้หกร้อยกว่าคลิปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมถ่ายลงเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่าอีกจำนวนมากนะครับอย่าลืมไปติดตามชมดูและชอบใจอะไรโทรศัพท์นัดผมดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับ